มาแบบใหม่ ทำไมต้องยืน เก้าอี้ไม่ว่างฮะ โดนแมวยึด Qiaodan รุ่นอะไร สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบ มองไม่เห็นหรอกแมวอ้วนอ่ะ ตัวร้ายไข่เค็ม เดี๋ยว ชั่งน้ำหนักด้วย เราต้องเปิดโต๊ะก่อน เปิดคัตเตอร์ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวเราต้องหาโต๊ะปรับระดับ เผื่อยืน กล่องสีขาวสวย วับแวบวับแวบ เหลยลี่ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยแพลด แพลด ไม่ใช่เพลด Qiaodan 11:45 สีดำ เซ็งนะ เซ็งนิดนึง รองเท้าสีดำ ผมไม่ถูกโฉลกกับรองเท้าสีดำ ถ้ารถยนต์นะถูกโฉลกกับรถสีดำนะ เชือกซิ่ง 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 เชือกเหมือน TB เหมือนเพลท แกะกันเลย อุ้ย insole ถอดได้ โฟม supercritical หนา 3 มิลเศษ ไม่มียกขอบใดๆทั้งสิ้น เนื้อโฟมนะครับ ไม่ใช่เนื้อฟองน้ำ ภายในเรียบร้อย ใส่คืนเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยววัดชั่งน้ำหนักก่อนแป๊บหนึ่ง ทำไมมัน หลุดหลุดลุยลุยแล้วเนี่ย310 กรัม ข้างนี้ก็ต้อง พอๆกัน นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ311 อ่ะเหมือนอะไร ฮะเว้านอกเท้านะ ดูโฟมเลยแล้วกัน โฟมนิ่มจริง นิ่มอยู่แต่ไม่นิ่มเท่า Endorphin Elite ดูความนุ่ม กดผ่านตรงที่นุ่มไปปุ๊บแล้วมันจะแบบอยู่ๆก็แน่นสู้มือนะครับ ด้านล่าง คือข้างบนเป็นคิวกังฟูโปรนะแต่ด้านล่างเขาบอกว่าเป็นโฟมอีกอย่างหนึ่ง จากการสันนิษฐานการบีบมันคือ EVA ด้านล่าง นุ่ม เด้งอยู่บน นุ่มแน่น นี่เลยนะแน่นแบบนี้เลยอยู่ล่าง บีบ บีบกันครับบีบบีบ ด้านล่างแน่นจริงด้านบนก็นุ่มจริงๆนะครับ เจ้าของบ้านไม่ยอมให้นั่งอ่ะเราเป็นผู้อยู่อาศัยก็ต้อง ทำใจนิดหนึ่ง โฟมบีบปุ๊บยับเลยนะครับ เนื้อผมว่าเนื้อมันคล้ายๆ เพลท5นะเพลท 5.0 PB 5.0 ความสูง ของไซส์ 11 อยู่ที่ 48.5 ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าอยู่ที่ 41.5 ดอก7นะเชือกเหมือนพวก PB เหมือนเพลทนะครับเหมือนแพลต 2.0 นะคือเป็นเชือกเรียบแล้วก็เป็นเชือกแบบมีเม็ดเม็ดตรงปลายนะครับ กัน หลุดได้ดี ยางมันจะเห็นยากสิเนี่ย นะยางค่อนข้างเต็มเลยนะครับยางเต็มเลยแหละด้านนี้เป็นชิ้นเดียวยาวมาถึงนี่เลย ก็เป็น CPU แหละนะยางมันเป็นเนื้อใสๆนะ เต็ม เว้าเล็กน้อย ใช่หรือเปล่าตรงนี้เป็นยางหรือเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะ ก็น่าจะเป็นโฟม อ่ะ เว้า3แท่ง นะครับ upper เหมือน Furious 2มันคือ upper ของ Furious 2เลย คือพรุนพรุน ตะข่ายตะข่ายฮะ คล้ายมากนะ อย่างกับไปเอา โรงงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทั้งๆที่ข้ามยี่ห้อกันนะถ้านึกไม่ออกเนี่ยเหมือน Furious เลย Furious 2อารมณ์ประมาณนี้ รอบข้อเท้า หนา เต็มนะครับ ส้นเท้า heel cup แข็ง มาก นี่ แต่ไม่ทะเลาะนะเพราะว่ากดได้ถึงบริเวณนี้นะครับมีโครงแข็งถึงแค่นี้ด้านบนคือนิ่ม จะได้ไม่ทะเลาะกับ เอ็นร้อยหวาย overlay กำลังพอดีสวยงามนะแล้วก็โลโก้นักบาสเอามาแอบไว้ด้านใน นะ ตราสัญลักษณ์ หนังสือจีนมีไหมมีนิดหน่อย ทีนี้มาดูความงอกัน ความแข็ง ท้ายแข็ง กลางค่อนข้าง ให้ตัวได้นิดนึงนะกำลังพอดีด้านหน้า แข็งอยู่นะ แล้วก็มีสปริงที่ดีคือปลายยอมอ่อนนะครับ ไม่ปรากฏนะว่า เป็นคาร์บอนแบบไหนคาร์บอนเขาเท่นะมีปีก แลบขึ้นมานะมีโค้ง แล้วก็มีอย่างนี้ คือมันไม่ได้เป็นเต็มแผ่น เห็นไหมตรงสีขาวๆคือโฟม นะคาร์บอนก็เป็น ง่ามน่าจะเป็นสีง่ามอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปลองเดินลองวิ่งดูว่าเป็นยังไงบ้างความนุ่มผมว่าผ่านนะ เดี๋ยวลองเหยียบแป๊บหนึ่งก็ได้ จะได้รู้จะได้บอกกันก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่ะไปละเจ้าของบ้านลุกละเรามีสิทธิ์นั่งละ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย แบบว่าสูงนะครับรองเท้าสูงพอๆกับ Prime X เลยทีเดียว 48.5 นี่ เตี้ยกว่า Prime X อยู่แค่ 2 มิลโดยประมาณ ขออนุญาตไปเดิน มีความนุ่ม ใต้เท้า แต่ไม่ยวบไม่ย้วยนะด้านล่างคือเวลาแตะพื้นปุ๊บแน่นเลย นะครับแต่ใต้เท้ามันจะนุ่มโฟมมันจะยุบลงไปเลยแล้วก็ไปเจอ แผ่น หัวทิ่มทิ่ม ความมั่นคง ก็ตามสไตล์นะ ยี่ห้อนี้ รองเท้าซิ่ง ไม่ว่าจะซิ่งไม่ซิ่งรองเท้าซิ่งก็จะเว้ากลางเยอะหน่อยหนึ่งนะครับส่วน รองเท้า ไม่ซิ่งก็จะเว้าน้อยหน่อยคู่นี้เว้าพอประมาณไม่เท่า PB แต่เป็นรองเท้าที่เว้า นะแล้วก็ตรงกลาง เว้าในด้วยก็คือยังเน้นเมื่อกี้เดินแล้วมันจะเน้นตบเข้าตบแล้วหยุดนะครับไม่ย้วยไปไหน ถือว่าเจ๋งนะนี่เดี๋ยวกดให้ดู ข้างล่างแข็งจริงๆนะแบบมันแข็งแบบแต่มันไม่สะท้านนะมันไม่ใช่แข็งแบบ เหมือนสะท้านสะท้านผมว่าโอเคเลยนะฮะมีรู runner loop งานเนียบดีนะฮะ การประกอบกาวก็ตามสไตล์นะรองเท้าสีดำ มาได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะไม่เห็นเส้นกาวขาวๆบริเวณ รอบๆนะได้ประมาณหนึ่ง อย่าไปคิดมากนะถ้าจะซื้อมาโชว์หรือมันคู่ละ 20,000 ค่อยคิดมากนะราคาขนาดนี้ 2,000 กว่าบาทคู่นี้ วันที่กดคือ 2,400 กว่าบาท ด้านหลัง ปาดขึ้นนะครับ นี่ ลงส้น ไม่ เกะกะ กลิ้งได้สบายด้านหน้าลึกมาเกือบ ผมว่าประมาณ ball of foot พอดีนะอยู่ที่ ball of foot คือเลย ball of foot ปุ๊บ ความเชิดค่อนข้างเยอะพอสมควรไม่ชันมากแต่ก็เยอะอยู่เลยแนวระนาบประมาณ1เซนติเมตรหัวทิ่มหัวทิ่มนะ กลิ้งดีนะผมว่ารองเท้ามัน หัวทิ่มปักปักกลิ้งดีเลยทีเดียวน่าจะ save แรงนะครับคนที่หารองเท้าวิ่งยาวๆน่าจะเหมาะสมเลยทีเดียวลิ้นเป็นลิ้นบางนะยาวนิดนึงไม่ยาวเกินไปแล้วก็ มีนวมแปะแปะด้าน ในนิดหน่อยด้านหน้าบริเวณ ช่วงล่าง เป็นรูตะข่าย ระบายดี ครอบข้อเท้าบุหนังกลับ หรูหราเกินไปไหม งานโดยรวมก็โอเคมีบ้างนะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเศษได้บ้าง ทำใจได้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็มี overlay คอยรั้ง เท้าไว้เมื่อกี้ที่ใส่อ่ะยังเหลืออยู่เท้าหนึ่ง ไม่มีถุงเท้านะ เหลือ1โป้งกับประมาณ2มิลแล้วก็ ข้างไม่กระชับสุดๆไม่ได้แน่นต้องพูดว่าไม่ได้แน่นไม่ใช่ไม่กระชับกระชับพอประมาณนะครับแล้วก็ ไม่อึดอัดนะเท้า 2E ผมว่าใส่ได้สบายๆมี toe box ที่สูง นะพอประมาณ เชือกร้อยแบบเอียงๆเล็กน้อย นี่ ประมาณนี้ โอเคนะใส่แล้วแบบ ถือว่ากระชับละมุนนะ ความกว้างของฐานเยอะ ทั้งหน้าทั้งท้ายนะครับก็ได้ความมั่นคงนะคนเท้าล้มผมว่าพออาศัยไว้วานได้เพราะว่า ด้านใน ไม่ได้ยกสูงมากนะมีการ transition ที่ดีเมื่อกี้ในการเดินนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถือว่าโอเคเลยทีเดียวกับ TG Plaid นะ ตอนแรกเขาบอกว่าชื่ออะไรนะ Thunder Plaid นะแล้วเขาบอกว่ากลัวเรียกยากเขาเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น TG Plaid นั่นเอง มันก็สวยดีแหละรองเท้าดำแต่แต่งตัวสงสัยผมว่า Run Club น่าจะชอบนะ ถ้าไม่ติดยี่ห้อ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกัน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจกัน สวัสดีครับ